ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนอยากทราบไหมคะว่า มีคนที่อยู่ประเทศไหนบ้างที่มาดูคลิปของเราบ้างนะคะ แล้วก็มีคนที่อยู่จังหวัดไหนบ้างในประเทศไทยเนี้ยที่ดูเราเยอะมากที่สุด เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพาไปดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กดเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ แล้วก็มาเลือกตรงจำนวนผู้ติดตามสุทธิ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีกลุ่มเป้าหมายอยู่อายุเพศ แต่เราเลื่อนมาที่ประเทศยอดนิยม กดดูทั้งหมดนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่ามีประเทศไทยที่มาดูเปิ้ลเยอะมากเลยนะคะ หนึ่งจุดสอง หมื่นคน แล้วก็มาจากเกาหลีใต้ พี่น้องชาวลาวนะคะ มาจากอเมริกา ออสเตรเลีย เยอรมนี สวีเดน ญี่ปุ่น นอร์เวย์ และก็ประเทศไต้หวันด้วยนะคะ ต่อไปเราพักหน้าจอลงมาค่ะ เลื่อนไปด้านขวามืออีกนะคะ เมืองยอดนิยมค่ะ คลิกดูทั้งหมดเลย ส่วนมากจะเป็นกรุงเทพมหานครที่ดูคลิปของเปิ้ลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง พัน รองลงมาก็จะเป็นอุบลราชธานี โคราช ขอนแก่น อุดร ชลบุรี นนทบุรี พัทยา สมุทรปราการ แล้วก็เมืองบุรีรัมย์นะคะ ข้อมูลพวกนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ เหมือนถ้าเราขายสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้ว่าคนที่จังหวัดไหนมาดูเราเยอะ แสดงว่าถ้าเรายิงโฆษณาไปที่จังหวัดนั้นๆ เราก็จะขายดีนะคะ มันเป็นแบบนี้ละค่ะ กลยุทธ์ทางการตลาดอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูและก็เลือกได้ที่จะทำนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเปิ้ลก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอด สองสาม เดือนมานี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ